คู่มืออธิษฐานอดอาหารแห่งชาติ 40 วันเพื่อประเทศไทย โดยเครือข่ายอธิษฐานอวยพรประเทศไทย ร่วมกับ กปท.และกปภ. 40 วันอธิษฐานแห่งชาติ ชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือกสรร สดุดี 33 ข้อที่ 12
วันที่ 4 พฤศจิกายน 2025 เดินกับพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์สำหรับการท่องจำ ใจของมนุษย์กับแผนงานทางของเขา แต่พระยาเวห์ทรงนำย่างเท้าของเขา ในพระธรรมสุภาษิต บทที่ 16 ข้อที่ 9 อ่านมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 25 ถึง 34 เพราะเหตุนี้เราบอกท่านทั้งหลายว่าอย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตนว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่ม และอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายของตนว่าจะเอาอะไรนุ่งห่ม ชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารไม่ใช่หรือ และร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่มไม่ใช่หรือ เพราะฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีเรื่องกระวนกระวายของมันเอง แต่ละวันก็มีทุกข์มากพออยู่แล้ว พระเยซูคริสต์ทรงเตือนเหล่าสาวกของพระองค์ว่าอย่ากระวนกระวายเกี่ยวกับชีวิต เมื่อท่านกำลังติดตามพระเยซูคริสต์อย่าพกความกระวนกระวายใจไปเป็นเพื่อน คนเรามักกังวลเรื่องปากท้อง เรื่องรายได้ และเรื่องการแต่งตัวเป็นสำคัญ สิ่งที่กล่าวมานี้ล้วนเป็นสิ่งของนอกกาย การกินดื่มก็เพื่อประทังชีวิต กินเพื่ออยู่ หรืออยู่เพื่อกิน ไม่ได้หมายความว่าพระเยซูไม่สนใจเรื่องความเป็นอยู่ของสาวก แต่พระเยซูคริสต์ต้องการสอนอีกมุมมองหนึ่งแก่พวกเขาว่ายังมีสิ่งที่สำคัญกว่าเรื่องพวกนี้อีก ชีวิตสำคัญยิ่งกว่าทุกสิ่ง และเป็นชีวิตใหม่ที่พระเยซูส่งมอบให้แก่สาวกของพระองค์ทุกคน การเดินติดตามพระเจ้านั้นจะยึดติดอยู่กับสิ่งภายนอกเหล่านี้ไม่ได้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้ชีวิตของเราตกขอบไปอยู่ฝ่ายเนื้อหนัง หรือกิเลสตัณหาของโลก ซึ่งทำให้เราพลาดเป้าโดยไม่รู้ตัว พระเยซูทรงตักเตือนและหนุนใจสาวกว่าอย่ากระวนกระวายเกี่ยวกับวันพรุ่งนี้ เพราะเรามีหน้าที่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ส่วนวันพรุ่งนี้คือผลของวันนี้ เราจะมอบอนาคตไว้ภายใต้การทรงนำขององค์พระผู้เป็นเจ้า ว่าพระเจ้าทรงสัพพัญญู อย่าเข้าใจผิด คิดว่าการติดตามพระเจ้านั้นไม่ต้องวางแผนอะไรเลย ตรงกันข้าม พระเจ้าทรงสอนเราให้วางแผนไว้ แต่ไม่ต้องกระวนกระวาย หรือเป็นห่วงกังวลมากไป แต่จงรู้เถิดว่า พระเจ้าทรงสามารถนำย่างเท้าของเราไม่ให้พลาด ต้องอธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้ ใจของมนุษย์กับแผนงานทางของเขา แต่พระยาเวห์ทรงนำย่างเท้าของเขา ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 16 ข้อที่ 9 ให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาในสวรรค์ ขอพระองค์ทรงนำย่างเท้าของข้าพระองค์ไม่ให้เดินหลงทาง และขอพระองค์ทรงเป็นที่ปรึกษาแก่ข้าพระองค์ในขณะวางแผนงาน และขอพระองค์ทรงปกป้องวิถีของข้าพระองค์ไม่ให้พลาด และไม่ให้ล้มลง ที่เราจะเดินไปกับพระเจ้าในเส้นทางที่ถูกต้องตลอดทาง และหัวข้อสำหรับอธิษฐานเผื่อประเทศไทยในวันนี้ 1. อธิษฐานเผื่อจังหวัดภูเก็ต ขอพระเจ้าอวยพรในการประกาศโดยรถประกาศข่าวประเสริฐที่จะเข้าไปตามหมู่บ้านสัปดาห์ละ1แห่ง ทั่วเกาะจนถึงเดือนเมษาปีค.ศ. 2026 ขอพระเจ้าอวยพรที่จะมีคนรับเชื่อและเข้าร่วมคริสตจักรใกล้บ้าน และอธิษฐานเผื่อการประกาศใหญ่2ครั้ง ได้แก่งานอัศจรรย์วันคริสต์มาสในวันพุธถึงวันอาทิตย์ ระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 ธันวาคม 2025 ณ สนามชัย จังหวัดภูเก็ต และงานเทศกาลพระเยซู หรือวันอีสเตอร์ ในวันอาทิตย์ที่ 5 เมษายน 2026 ณ เวทีกลางสะพานหิน จังหวัดภูเก็ต ขอพระเจ้าอวยพรทั้งสองงานนี้ที่จะมีคนเข้าร่วมงาน และรับเชื่อ และติดตามพระเยซูคริสต์ต่อไป 2. อธิษฐานเผื่อจังหวัดระนอง ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเห็นความสามัคคีและความรักในพระคริสต์ขอให้คริสตจักรในจังหวัดระนองมีความสามัคคีกันในการประกาศข่าวประเสริฐ และดำเนินชีวิตด้วยความรักซึ่งกันและกันตามพระวจนะของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรให้การประกาศข่าวประเสริฐในจังหวัดระนองเกิดผล ทั้งในกลุ่มคนไทย คนพม่า และกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ขอให้พี่น้องคริสเตียนได้รับการเสริมสร้างให้เติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ และขอให้ผู้นำและคนรุ่นใหม่ในคริสตจักรที่จะมีสติปัญญา มีความสัตย์ซื่อ และการทรงนำจากพระเจ้า รวมถึงอธิษฐานเผื่อคนรุ่นใหม่ ให้ลุกขึ้นรับใช้พระเจ้า และช่วยกันสานต่อพันธกิจในจังหวัดระนอง ให้เกิดผลมากขึ้นเรื่อยๆ เราอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน สุดท้ายนี้หากพี่น้องมีพระพรแบ่งปันสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเพื่อเป็นพระพรร่วมกัน ขอเชิญชวนพี่น้องส่งต่อพระพรผ่านการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และติดตามข่าวสารได้ผ่านทาง LINE Official โดยพิมพ์ @LoveThailand หรือช่องทางอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่รายละเอียดลิงก์ด้านล่างนี้ และสามารถแบ่งปันพระพรโดยการกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อให้เนื้อหาในแต่ละวันแจ้งเตือนพี่น้องร่วมกัน สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน